สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้กันเกี่ยวกับเรื่อง OTOP 4.0 นะครับ ประเทศไทยเราเนี่ยมีพัฒนาการต่อเนื่องมาโดยตลอดนะครับ ตั้งแต่ 1.0 2.0 3.0 แล้วก็มา 4.0 ในปัจจุบัน นะครับ เป็นนโยบายหลักของประเทศในการที่จะ พัฒนาประเทศขับเคลื่อนประเทศ ให้เป็นประเทศที่มีนวัตกรรมนะครับ มีรายได้สูงขึ้น รายได้ประชาชาตินะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามีกระแสของการพัฒนาชาติแบบนี้ เราก็ควรจะอาศัยกระแสนี้ในการพัฒนาตัวเราเอง เพื่อที่จะ เขาเรียกว่ายกระดับความสามารถของเราเนี่ยให้ได้ ทัดเทียมกับประเทศอื่นๆนะครับ OTOP 4.0 นะครับจึงเป็นเรื่องที่เราควรจะให้ความสำคัญนะครับ เวลาเราทำมาหากินนะครับโดยทั่วๆไป เช่นเราผลิตของมาแล้วเราจะเอามาขายเนี่ยนะครับ โดยทั่วๆไปเราก็จะเขาเรียกว่าจะใช้เหตุผล ในการที่จะทำมันออกมานะครับ แต่ในความเป็นจริงนะครับ เวลาคนเรามนุษย์เราเนี่ยเวลาจะใช้เงิน ทุกครั้งที่ใช้เงินจะใช้ด้วยอารมณ์ครับ เวลาตัดสินใจใช้ ไม่ได้ตัดสินใจด้วยเหตุผลนะ เราจะสังเกตว่าคนซื้อสินค้า เวลาซื้อเหตุผลบางครั้งไม่มี บางครั้งจะเป็นเรื่องของความชอบเป็นสำคัญ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราจะทำการตลาดให้มันตอบโจทย์ มันทำให้เขาตัดสินใจซื้อหรือลูกค้าเรากลุ่มผู้ มุ่งหวังของเราเนี่ยตัดสินใจซื้อผลิตภัณฑ์ จึงมีความจำเป็นจะต้องใช้อารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย นะครับ เราจะสังเกตว่าปัจจุบันเนี้ยการทำตลาดอย่างการไลฟ์สดหรืออะไรต่างๆ ที่มีอยู่ใน Facebook อยู่ใน LINE อยู่ในแพลตฟอร์มอะไรก็ตามเนี่ยเราจะเห็นว่าเรื่องอารมณ์เนี่ยจะมานำก่อน นะครับพอผู้ไลฟ์หรือผู้ขายเนี่ย ทำการไลฟ์แล้วได้อารมณ์มากนะครับ มันก็จะถูกใจคนที่เป็นลูกค้า ลูกค้าก็จะตัดสินใจแล้วก็เฮ้ยอันนี้น่าสนใจแล้วก็มาตัดสินใจซื้อ เพราะฉะนั้นต่อไปนี้นะครับพวกเรามีความจำเป็นที่จะต้อง ทำการตลาดหรือทำสินค้าที่มันจะตอบโจทย์ในเรื่องของอารมณ์ของผู้บริโภคนะครับ สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้นะครับในการที่เราจะขับเคลื่อน OTOP 4.0 นะครับเราต้องเข้าใจเรื่องของหลักการตลาดก่อน การตลาดคืออะไร ลองตอบกันในใจนะครับ การตลาดโดยทั่วๆไปถ้าเรานึกถึงตลาด สิ่งที่เราจะนึกถึงตลาดลอยแวบเข้ามาในสมองเราเนี่ยสิ่งแรกคืออะไร ตลาดคืออะไรครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกลองนึกดูนะครับ มีผู้ขายถูกไหม มีผู้ซื้อ แล้วผู้ขายกับผู้ซื้อมาเจอกัน ก็จะเรียกว่าตลาด เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติเราขายของออนไลน์อยู่ในตลาดออนไลน์อยู่ในแพลตฟอร์มอะไรก็ตาม ถ้าเราก้มหน้าก้มตาขายโดยผู้ซื้อเนี่ยไม่ได้มาเจอเรา วันนั้นตลาดยังไม่เกิดนะครับ เพราะฉะนั้นต้องไปเจอกันให้ได้ เราทำยังไงถึงจะเป็นแรงดึงดูดที่เขาจะเข้ามานะครับ การตัดสินใจหรือการจะจูงใจให้เขามาซื้อสินค้าเราได้นะครับ อันที่หนึ่งเลยสินค้าเรามีความจำเป็นไหม ลูกค้าเนี่ยขาดสินค้าเราไปเนี่ยจะเป็นจะตายไหม มันมีความสำคัญไหมนะครับ สินค้าเราอยู่ในแฟชั่นไหม อยู่ในความต้องการของเขาไหมนะครับ หรือว่าสินค้าของเราเนี่ยมันเป็นการตอบสนองความต้องการอะไรบางอย่างที่อยู่ในใจของลูกค้าหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่เราจะต้องวิเคราะห์ เมื่อเราวิเคราะห์ได้ชัดเจน วิเคราะห์ได้ตรงเป้าหมายนะครับ มันจะทำให้เราเนี่ยตอบโจทย์ของการที่เราจะทำการตลาด ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบผลิตภัณฑ์ พัฒนาผลิตภัณฑ์ แนวทางการพัฒนาผลิตภัณฑ์ จนไปถึงเรื่องของการที่เราจะพัฒนาในเรื่องของหีบห่อต่างๆ รูปแบบต่างๆ มันจะตอบโจทย์แล้วก็ตรงใจของลูกค้า อย่างนี้เราจะทำงานไม่เหนื่อย แล้วเราก็จะได้ยอดขายที่มีมูลค่ามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ฝากเอาไว้นะครับ